สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณครูศศินภา ธรรมกุล วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการแก้ระบบสมการเชิงเส้น สอง ตัวแปร โดยการกำจัดตัวแปรนะคะ อันนี้จะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่ยกขึ้นมาให้ดู ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ให้แก้ระบบสมการต่อไปนี้พร้อมแสดงการตรวจคำตอบ ทีนี้มาทบทวนกันก่อนว่า จงแก้ระบบสมการหมายความว่า เราต้องการหาค่า x และค่า y ที่เมื่อแทนค่าลงไปแล้ว จะทำให้ในสมการที่หนึ่ง ถ้าแทนค่า x ลงไป หนึ่ง ตัว y หนึ่ง ตัว แล้วจะได้ค่านั้นคือ ห้า และในสมการที่สองนะคะ เมื่อแทนค่า x ลงไปและแทนค่า y ลงไป แล้วทำให้สมการที่สองมีค่าเป็น หนึ่ง เขาถามว่ามีไหม x ที่เป็นตัวเดียวกัน ที่ทำให้ทั้งสองสมการนี้เป็นจริง กับ y ที่เป็นตัวเดียวกัน ที่ทำให้สมการทั้งสองนี้เป็นจริงนะคะ เขาให้เราหาแบบนี้ อันนี้คือความหมายของโจทย์นะคะ แล้วลองมาดูวิธีการทำกันก่อนเลย เราจะสังเกตเห็นว่าทำไมครูถึงต้องกำจัดตัวแปร y กำจัดตัวแปร x ได้ไหม กำจัดได้นะคะ แต่ในวิธีการที่ครูนำเสนอนี้ขอเป็นการกำจัดตัวแปร y ก่อน เพราะว่า y จะเห็นว่าอันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นสองเนาะ ถ้าดูแล้วมันจะยุ่งยากสำหรับการทำมากนะคะ เราก็เลยต้องกำจัดตัว y ออก แต่สังเกตเห็นนะคะ อันนี้คือลบ สองวาย สมการที่สองคือบวก สองวาย มันเป็นตัวเดียวกันนะ แต่เครื่องหมายตรงข้ามกัน ดังนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการที่จะทำให้ y หายไปนะคะ ก็คือเอามาบวกกันนั่นเอง เราก็เลยได้ว่านำสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองบวกกัน เราจะเห็นว่า x กับ x บวกกันมีค่าเท่ากับ สองเอ็กซ์ นะคะ ลบ สองวาย บวกกับ สองวาย จะมีค่าเป็นศูนย์ ตรงนี้คุณครูขอไม่เขียนนะ ตรงนี้กลายเป็นศูนย์นะคะ ต่อไปได้ ห้า บวกกับ หนึ่ง กลายเป็น หก เรียบร้อยนะคะ ทีนี้จุดมุ่งหมายของเราคือต้องการให้เหลือ x แค่ตัวเดียวคือตัวนี้นะ ดังนั้นเราย้ายสองไปนะคะ ย้ายสองด้วยเครื่องหมายคูณ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะ หมายความว่าไงเอ่ย หมายความว่า สอง มันคูณอยู่กับ x เราต้องการย้ายแค่สองไปนะคะ ก็ย้ายจากคูณกลายไปเป็นหาร ก็จะได้ x เท่ากับ หก หารด้วยสอง ดังนั้น x จะมีค่าเท่ากับ สาม เมื่อตัดทอนแล้วนะคะ หก หารด้วยสอง ก็คือ สาม นั่นเอง พอเราได้ค่า x ออกมา เรายังเหลือค่า y เอา x ที่เราได้นะคะ ไปแทนในสมการที่ หนึ่ง หรือสมการที่ สอง ก็ได้ วิธีการเลือกสมการก็คือดูว่าตัวไหนง่ายสำหรับเรานะคะ จะเห็นว่าสมการที่หนึ่งอ๋อน่าจะง่าย หรือบางคนคิดว่าสมการที่สองง่าย ก็ไม่มีปัญหานะคะ ลองแทนค่าดูคำตอบจะได้เหมือนกัน ค่า y ก็คือค่าเดียวกันนะคะ ลองแทน สาม ดู ถ้าครูเลือกสมการที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ว่าสมการที่หนึ่งคือ x ลบ สอง y เท่ากับ ห้า ถ้ามี x ที่ไหนให้แทนด้วยเลข สาม เห็น x ตรงนี้ไหมลูก เห็น x ตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้เราจะแทนค่าลงไป เราก็จะได้เป็น สาม นะคะ ก็จะได้เป็น สาม ลบ สอง y เท่ากับ ห้า นั่นเอง ทีนี้เราย้ายข้างนะคะ สาม ย้ายข้างมาฝั่งนี้ จากบวก สาม ก็กลายเป็นลบ สาม ก็จะเหลือแค่ลบ สอง y เท่ากับ ห้า ลบ สาม มีค่าเป็นลบ สอง y เท่ากับ สอง นั่นเอง เราต้องการแค่ y ตัวเดียวนะคะ แต่เราจะเห็นว่าลบสองคูณอยู่กับ y นั่นเอง เราก็ย้ายลบสองไปด้วยเครื่องหมายคูณนะ ไม่ใช่ย้ายเครื่องหมายด้วยลบนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราย้ายเดี่ยว เราย้ายเดี่ยวนะคะ ย้ายเดี่ยวก็คือย้ายแค่ลบสองไปเนาะ ไม่ได้ทั้งกลุ่มนะ ก็จะกลายเป็นลบสองนะคะ มาฝั่งนี้ ก็กลายเป็นหาร ก็จะได้ y เท่ากับ สอง หารด้วยลบสอง ก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งนั่นเองนะคะ ทีนี้เราได้ทั้งค่า x และค่า y แล้ว ลองมาแทนค่าดูเพื่อเพื่ออะไร เพื่อตรวจสอบคำตอบว่าค่า x ที่ได้ ค่า y ที่ได้ เมื่อแทนค่าลงไปในสมการที่หนึ่งและสมการที่สองแล้วทำให้เป็นจริงหรือไม่นะคะอ้าวลองแทนดูก่อน แทนในสมการที่หนึ่งนะคะ มี x ที่ไหนให้แทนด้วยสาม มี x อยู่ตรงนี้นะ ก็แทนด้วยสาม มี y ที่ไหนให้แทนด้วยลบหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็น สาม ลบสอง คูณกับลบหนึ่ง เท่ากับห้านั่นเอง ทีนี้มาดูนะคะว่ามันเท่ากันไหม ลบกับลบเป็นบวก ดังนั้นตัวนี้ได้บวกนะ สองคูณหนึ่งกลายเป็นสองนะคะ ก็กลายเป็นสามบวกสองเท่ากับห้าจริงนะคะ เราก็เลยได้ว่าตัวแรกผ่านละ สมการที่หนึ่งผ่าน เหลือทดสอบสมการที่สองนะคะ จากสมการที่สองเราได้ว่าสามบวกสองคูณกับลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งมาจากไหนเอ่ย มาจากสมการสองตัวนี้ มี x ให้แทนด้วยสาม มี y ให้แทนด้วยลบหนึ่งนะคะ ก็จะกลายเป็นสามบวกสองคูณกับลบหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วมาพิจารณาว่าเท่ากับ เหมือนเท่ากับหนึ่งไหม แล้วก็มาดูสองคูณกับลบหนึ่งกลายเป็นลบสอง ฝั่งนี้นะได้ลบสองนะคะ ตัวข้างหน้ากลายเป็นสาม สามบวกกับลบสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง ดังนั้นจริงนะคะ เราก็ได้แล้วว่าทั้งสองสมการมี x ตัวเดียวกัน มี y ตัวเดียวกัน ทำให้ค่าทั้งสองด้านเท่ากัน เราก็จะได้ระบบสมการเชิงเส้นสองตัวแปรนี้ คำตอบก็คือคู่อันดับสามกับลบหนึ่งนะคะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วอ่ะไปตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองเป็นตัวอย่างที่แตกต่างขึ้นมานิดนึงเนาะ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าสมการตัวนี้มี x กับมี y x กับ สามเอ็กซ์ นะคะ y กับ y เราควรจะทำยังไงดี ควรจะกำจัดใครระหว่าง x กับ y เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ เราควรกำจัดตัว y เนื่องจาก y มันมีค่าเท่ากันแล้วเนาะ ดังนั้นวิธีการยังไงที่ทำให้ y กลายเป็นศูนย์ได้ ก็คือต้องเอามาลบกันนั่นเอง จำนวนเดียวกันจะหายไปได้นะคะ ก็ต่อเมื่อเอาทั้งสองอันนี้มาลบกันนะคะ เราก็เลยได้ว่าเราต้องกำจัดตัว y โดยการเอาสองลบกับหนึ่ง สาเหตุทำไมถึงเอาสองลบกับหนึ่ง เพราะว่าสองมันมีค่า x มากกว่า เห็นไหม ตัวนี้สองมันคือ สามเอ็กซ์ นะคะ y เอ่อ y มันก็คือ y ธรรมดานี่เนาะ หนึ่ง y เนาะ ต่อไปดูตัวนี้ หนึ่ง ก็คือ x นั่นเองนะคะ ถ้าเราเอา สาม สาม ขึ้นก่อนนะคะ ก็คือสมการที่สองนี้ขึ้นก่อน เวลาลบออกมา มันจะไม่ติดลบ มันจะง่ายต่อการแก้สมการในขั้นต่อไปนะคะ ตัวนี้คุณครูได้อธิบายให้แล้วนะคะ ให้ทำเป็นการบ้านส่งด้วย ให้เขียนแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งในแชทเลย ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็มาตรวจคำตอบกันในสไลด์ต่อไปนะคะ เฉลย อ่ะ มาดูกัน เราต้องการกำจัดตัวแปรก็คือตัว y นะคะ เล็งไปที่ y เลย y คือตัวนี้นะ บวก y กับบวก y ทำยังไงถึงจะหายไป ก็คือต้องเอามาลบกัน โดยตั้งตัวที่มากไว้ข้างบนก่อนเพื่อป้องกันการติดลบนะคะ เราก็จะได้ สามเอ็กซ์ ลบ x มีอยู่ สามเอ็กซ์ มี สามเอ็กซ์ ลบออก หนึ่งเอ็กซ์ ก็จะเหลือแค่ สองเอ็กซ์ นั่นเอง พอตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะว่าเราเอาสองขึ้นข้างบนแล้วนะ ก็กลายเป็น สิบ ลบ สอง ก็กลายเป็น แปด นะคะ เรียบร้อย พอทีนี้เราต้องการหาค่า x ค่าเดียวเนาะ เราก็ย้ายสองนะคะ ด้วยเครื่องหมายคูณไปเป็นหาร ก็จะได้ x เท่ากับ แปด หารด้วย สอง นะคะ เราก็เรียบร้อยแล้ว มีค่าเป็น สี่ นะคะ ต่อไปให้เอาค่า x ที่เราได้ตรงนี้ ไปแทนค่าเพื่อหาค่า y ไปแทนค่าที่สมการไหนก็ได้ ที่ หนึ่ง ก็ได้หรือที่ สอง ก็ได้ ง่ายเนาะ เราจะเอา หนึ่ง หรือ สอง ดีล่ะ เรามองดู น่าจะเป็น หนึ่ง ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมีสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรน้อยกว่าสมการที่ สอง ดังนั้นครูจะเลือก x เท่ากับ สี่ ไปแทนค่าลงในสมการที่ หนึ่ง เพื่อหาค่า y นะคะ เราก็มี x ที่ไหนให้แทนด้วยเลข สี่ มี x ตรงนี้ทีเดียว ก็กลายเป็น สี่ บวก y เท่ากับ สอง นะคะ พอเสร็จเรียบร้อย เราต้องการแค่ค่า y ดังนั้น สี่ ย้ายไปฝั่งตรงข้าม ก็กลายเป็น สอง ลบ สี่ สอง ลบ สี่ จะมีค่าเป็นลบ สอง ได้หมดละ ได้ทั้งค่า x x ก็คือ สี่ ได้ทั้งค่า y แล้ว แต่โจทย์บอกว่าให้แสดงคำตอบด้วย แสดงวิธีการตรวจคำตอบด้วย ดังนั้นเราต้องเอา x ที่เราได้ เอา y ที่เราได้ ไปแทนค่ากลับลงไปนะคะ ในสมการที่ หนึ่ง และสมการที่ สอง แล้วตรวจสอบว่าเมื่อแทนค่า x ค่า y ลงไป แล้วมันได้ สอง จริงไหม แล้วในสมการที่ สอง ถ้าแทนค่า x ค่า y ลงไปแล้วได้ สิบ จริงไหม มาดูนะ ดูเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จาก หนึ่ง เนาะ สมการที่ หนึ่ง เราจะได้ว่า x บวก y เท่ากับ สอง x ก็คือ สี่ นะคะ y ก็คือบวก สอง เราก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสมการได้ก็คือ สี่ บวกด้วยวงเล็บลบ สอง อย่าลืมนะตัวนี้ต้องใส่วงเล็บด้วยนะคะ เท่ากับ สอง จริงไหม เหตุผลตรงนี้จริงไหม มี สี่ บวกกับลบ สอง ก็หักออกนะคะ ก็จะเหลือ สอง เท่ากับ สอง อันนี้จริงเนาะ แสดงว่าในสมการที่ หนึ่ง นะคะ x เท่ากับ สี่ y เท่ากับลบ สอง เนี่ยทำให้สมการที่ หนึ่ง เป็นจริง ต่อไปมาพิจารณาสมการที่ สอง สมการที่ สอง คือ สาม เอ็กซ์ บวก สี่ เท่ากับ สิบ มี x ให้แทนด้วยเลข สี่ ก็กลายเป็น สาม คูณ สี่ นะคะ ถ้าติดกันแบบนี้นะ แสดงว่า สาม คูณ คูณกับ x นะคะ เราแทนค่า x ลงไปก็คือ สี่ ก็จะกลายเป็น สาม คูณ สี่ บวกด้วยวงเล็บลบ สอง ก็กลายเป็น สาม คูณ สี่ บวกวงเล็บลบ สอง นะคะ เท่ากับ สิบ จริงไหม บรรทัดนี้จริงไหม อ้าว เราลองมาคำนวณกัน สาม คูณ สี่ กลายเป็น สิบสอง สิบสอง บวกกับลบ สอง กลายเป็น สิบ ดังนั้นสมการที่ สอง เป็นจริง เราก็ได้แล้วว่า x ตัวเดียวกันทำให้ทั้ง หนึ่ง และ สอง เป็นจริง y ตัวเดียวกันทำให้ทั้ง หนึ่ง และ สอง เป็นจริง ดังนั้น x และ y คู่นี้นะคะทำให้เป็นระบบเป็นเป็นคำตอบของระบบสมการ เราสามารถเขียนได้ก็คือ ดังนั้นระบบคำตอบอระบบสมการนี้มีคำตอบก็คือคู่อันดับ สี่ กับลบ สอง นั่นเองนะคะอ้าวต่อไปตัวอย่างที่ สาม ให้หาคำตอบของระบบสมการนะคะ ก็คือการแก้ระบบสมการนั่นเอง แล้วให้แสดงการตรวจคำตอบด้วยว่าสิ่งที่เราหาถูกต้องหรือเปล่า ถ้าแก้ระบบสมการ นักเรียนต้องคิดว่าเราต้องหาค่า x และค่า y ให้ได้นะคะ ทีนี้มาดูความสัมพันธ์ของมัน อันนี้ สอง เอ็กซ์ อันนี้ สาม เอ็กซ์ อันนี้ สี่ วาย อันนี้ หก วาย ไม่มีความสัมพันธ์อะไรกันเลย ไม่ได้เท่ากัน ไม่ได้ตรงข้ามกัน ตัวเลขแตกต่างกันมากนะคะ อันนี้ก็สอง อันนี้ก็สาม อันนี้ก็สี่ อันนี้ก็หก ดังนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือทำให้มันเท่ากันซะ จะทำให้ x เท่ากันก็ได้ จะทำให้ y เท่ากันก็ได้ ในตัวอย่างที่สาม ครูขอทำให้ค่า x มันเท่ากันแล้วกัน การที่จะทำให้มันเท่ากันก็คือต้องหาจำนวนใดจำนวนหนึ่งมาคูณ เขาเรียกว่าการหาคอรนอ ดังนั้นเอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x นะคะ มาหาคอรนอเลย สัมประสิทธิ์หน้า x ของสมการที่หนึ่งก็คือสอง สัมประสิทธิ์ข้างหน้า x ของสมการที่สองก็คือสาม หาคอรนอแล้วก็ได้เป็นหก แสดงว่า x ในสมการที่หนึ่งต้องมีสัมประสิทธิ์ก็คือหก x ในสมการที่สองต้องมีสัมประสิทธิ์ก็คือหกเหมือนกัน ทำยังไงหนึ่ง ทำยังไงสมการที่หนึ่งเนี่ยสองจะกลายเป็นเลขหก แสดงว่าเราต้องเอาสมการที่หนึ่งไปคูณกับสาม อันนี้เราตกลงกันแล้วเนาะ ถ้าวงเล็บแล้วก็มีหนึ่งหมายถึงสมการที่หนึ่ง คูณเลขสามไม่มีวงเล็บ แสดงว่าคูณกับเลขสามนะคะ เป็นตัวเลขนะ ตัวนี้เป็นตัวเลขนะคะ การคูณกันก็คือ คูณทุกตัวที่อยู่ในสมการนั้นเลย คูณเราก็จะได้เป็นสามคูณ สอง เอ็กซ์ ก็กลายเป็น หก เอ็กซ์ สี่ วาย อย่าลืมคูณเครื่องหมายด้วยนะ บวก สี่ วาย นะคะ ก็เอาสามมาคูณก็กลายเป็นสามคูณ สี่ วาย กลายเป็น สิบสอง วาย ต่อไปฝั่งนี้จำเป็นต้องคูณไหม ต้องคูณนะคะ ต้องคูณเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของเครื่องหมายสมการ ก็คือเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย เราต้องคูณทั้งหมดเลย ก็เอาสามไปคูณกับสามกลายเป็นเก้าเนาะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราได้แล้วว่าข้างหน้าเป็นหก ทีนี้มาดูสมการที่สองนะคะ ทำยังไงสามจะกลายเป็นหกได้ ก็คือต้องเอาสองมาคูณนั่นเอง การคูณสองก็คือคูณรวดเหมือนกัน เอาสองไปคูณ สาม เอ็กซ์ ก็กลายเป็น หก เอ็กซ์ เอาสองไปคูณกับบวก หก วาย สองคูณ หก วาย ก็กลายเป็น สิบสอง วาย เอาสองไปคูณกับแปดก็กลายเป็น สิบหก นักเรียนจะเห็นว่า หก เอ็กซ์ กับ หก เอ็กซ์ เท่ากัน สิบสอง วาย กับ สิบสอง วาย เท่ากัน เอ๊ะ ทำยังไงดี กำจัดตัวแปรไหนดี ระหว่าง x กับ y กำจัดตัวแปรไหนก็ได้นะคะ ถ้าครูเลือกกำจัดตัวแปร x นะครูจะเอาสามลบสี่นะคะ หนูก็ตั้งสามไว้ ลบด้วยสี่ เราจะเห็นว่า หกเอ็กซ์ ลบ หกเอ็กซ์ กลายเป็นศูนย์ สิบสอง วาย ลบ สิบสอง วาย ก็กลายเป็นศูนย์เหมือนกัน ต่อไปนะคะ เก้า ลบ สิบหก ก็เหลือลบเจ็ด ฝั่งซ้ายเป็นศูนย์ ฝั่งขวาเป็นลบเจ็ด ศูนย์เท่ากับลบเจ็ด เป็นไปไม่ได้นะคะ สมการนี้ไม่เกิดขึ้นจริง ดังนั้นเราสรุปได้ว่าระบบสมการนี้มันไม่มีคำตอบ เพราะว่ามันขัดแย้งกัน ศูนย์ไม่เท่ากับลบเจ็ดแน่นอนนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สี่กัน ตัวอย่างที่สี่นะคะ จะเห็นว่าจงแก้ระบบสมการต่อไปนี้ แต่เป็นจุดทศนิยมนะ ทำยังไงดี ก็ให้ถ้าเป็นหนึ่งจุดนะคะ ศูนย์จุดสอง ทำยังไงถึงจะเป็นจำนวนเต็มได้ ก็ให้เอาสิบมาคูณเนาะ ถ้าเอาสิบมาคูณกับ ศูนย์จุดสอง ก็จะกลายเป็น สองเอ็กซ์ เอาสิบมาคูณกับ ศูนย์จุดสาม ก็กลายเป็นสาม เอาสิบไปคูณกับลบ ศูนย์จุดห้า ก็กลายเป็นห้านะคะ เอาลองมาคูณกันดูเนาะ เอาสิบมาคูณทั้งสองอันเลย เราก็จะเกิดสมการขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วเราค่อยหาคอรนอ ตัวอย่างที่สี่นี้ ครูจะเขียน ปะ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 ไว้ให้ เพื่อให้นักเรียนนะคะ เติมคำตอบที่ถูกต้องให้ครูเป็นการบ้านและกัน เราจะเจอกันในวันที่เรียนในสัปดาห์หน้านะคะ อาจจะเป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์ แต่ให้นักเรียนเตรียมตัวอย่างที่สี่นะคะ ไว้เป็นการบ้านเพื่อตรวจในชั้นเรียนเนาะ อ่าหาค่า x หาค่า y ให้เรียบร้อยพร้อมกับการตรวจสอบคำตอบนะคะ อันนี้ฝากไว้เป็นการบ้านนะคะ ลองทำดูก่อนนะ แล้วอย่าเพิ่งดูเฉลยนะคะ ลองดูว่าตัวเองเข้าใจไหม ถ้าทำไม่ได้จริงๆ แล้วค่อยไปดูเฉลยกันนะคะ อ้าว เฉลยจะอยู่ไหน นี่ไง ครูทำไว้ให้แล้วเรียบร้อย แต่นะคะ อนุญาตให้ดูได้นะเฉลย แต่ต้องทำให้เรียบร้อยก่อน เพื่อตรวจสอบว่าตัวเองสามารถทำได้ด้วยตัวเองไหม เข้าใจไหมนะคะ เราจะได้รู้จุดบกพร่องกัน แล้วในชั้นเรียนเราค่อยมาคุยกันเนาะ ว่าตัวอย่างที่สี่เขาแก้สมการกันยังไงนะคะ โอเค ในวันนี้นะคะ คุณครูศศินภาขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน